สอง สองแล้วอะไรอ่ะ สองแล้วสามหนึ่งสองเอามือลงที่โต๊ะ one two three แม่สุดยอดจริงคนแรกครับ
เอาว่าไงใส่ย่อใส่ย่อใส่ย่อ
ย่อด้วย เดี๋ยวแต่เฮ้ยย่อลง
เอาว่าไงใส่ย่อ เฮ้ยไหวเปล่า เอาว่าไงใส่ย่อ เฮ้ยไหวเปล่า เอาว่าไงใส่ย่อ
คนต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอรดาทิพย์หอมจากโรงเรียนแกลงวิทยาสถาวรนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในภาพบรรยากาศสดๆ ของการเรียนการสอนของคุณครูโซ่ ยอดหทัยรีศรีคำผู้ที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะพาไปดูว่าคุณครูโซ่จะมีลีลาที่เด็ดสักแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายดาโชโชคมิ่งขวัญ ผมได้เห็นภาพของครูโซ่ในการที่ออกแบบลีลาท่าทางด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพรณภาพักดี ภาพที่ดิฉันเห็นก็คือ นักเรียนสนุกเฮฮาไปกับวิชาคณิตศาสตร์ของคุณครูโซ่ยถาไทยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวีรวุฒิว่องไว ชื่อเล่นชื่อบอลครับ เราได้เห็นภาพในห้องเรียนเห็นครูโซ่เล่นกับนักเรียนครับ
คำถามค่ะ ต่อไปเราจะมาสัมภาษณ์ครูโซ่กันค่ะ
คำถาม เองพูดดีกว่า
ต่อไปเราจะมาสัมภาษณ์ครูโซ่กันนะคะ
เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทันจะไม่ทันก็ธนทัศน์ธนทัศน์ธนทัศน์ไม่ย่อ ธนทัศน์ธนพัฒน์ ธนพัฒน์ จะถ่ายตรงนี้เหรอ จะถ่ายอยู่เหรอสวัสดีครับ
และสวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ย
วันนี้นะคะดิฉันจะมาสัมภาษณ์คุณครูโซ่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคใครเป็นคนสัมภาษณ์คนแรก
เด็กชายวีรวุฒิว่องไวค่ะ
ไอเสือวีรวุฒิตกลงเป็นอะไรกันแน่เนี่ยเป็นขุนพลหรือเป็นชุดอะไร
คัดก่อนสิครับ
อ๋อมีคัดด้วยเหรอ คัดอีกเหรอคัดให้มันยัง
คัดก่อนครับครูโซ่
พูดดังๆเลย
สวัสดีครับครูโซ่
ดังกว่านั้น
สวัสดีครับครูโซ่
ว่าไง
ทำไมครูโซ่ถึงใช้เทคนิคนี้ในการสอนครับ
โอ้มันสนุกปะล่ะ สนุกปะล่ะ
ครับสนุกครับ
สนุกก็ดีแล้วถ้าสนุกนั่นแหละก็อยากจะใช้เทคนิคนี้
ครับ
แค่นั้นน่ะ อยากจะถามแค่นี้ ถามอย่างอื่นบ้าง
ครูโซ่คะหนูขอถามครูโซ่หน่อยค่ะครูโซ่มีแนวคิดมีแรงบันดาลใจอะไรที่อยากให้เด็กนักเรียนได้รู้ถึงความสนุกสนานและสาระการเรียนรู้ของครูคะ
เอาเครียดหรือเอาไม่เครียด
ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
จริงๆแล้วคณิตศาสตร์มันยากใช่ไหมฮะมันยากจริงๆแหละนะครับยิ่งเรียนเครียดๆห้องเรามันก็ร้อน อยู่ข้างบนอากาศร้อนอีกต่างหากเพราะฉะนั้นต้องหาวิธีการอะไรก็ได้ที่มันทำให้มันรู้สึกผ่อนคลายที่สุดแล้วมันไม่เครียดที่สุดนะถึงมีการทำโทษก็ต้องทำโทษที่มันจะดูไม่แย่ที่สุด นะเพราะฉะนั้นนั่นคือเทคนิควิธีการหนึ่งที่ทำให้เราเรียนรู้ได้อย่างสนุกและเข้าใจมากที่สุด นั่นแหละมันอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะมันต้องเตรียมการสอนแต่ มันก็คุ้มค่าที่จะทำ ครับ
ครูโซ่คิด การสอนอย่างนี้แล้วได้ผลสัมฤทธิ์อะไรบ้างครับ
จริงแล้วดูจากคะแนนสอบพวกเราก็ได้ นะง่ายๆคะแนนสอบพวกเราส่วนใหญ่ก็จะได้เกือบเต็มกันทั้งนั้นแล้วเราหลังจากที่ทำมาทั้งหมด7 ปีเนี่ยผลสัมฤทธิ์ของห้องเราก็เรียกได้ว่ามีผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้นเล่นอะไรตั้งหนาเนี่ยผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้นก็ทำให้ คะแนนเฉลี่ยห้องมันเพิ่มขึ้นเพราะว่าทุกคนก็เข้ามาเรียนกัน ถึงแม้จะว่า หลายคนเคยโดดเคยอะไรไปรุ่นพี่เนี่ยเขากลับมาเรียนกันด้วยเทคนิคนี้ก็จะทำให้เราได้คะแนนมันเพิ่มขึ้นแล้วมันก็สนุกเพิ่มขึ้นเราก็จะเก่งกันแบบมีความสุขมากขึ้น
ค่ะ
แล้วลองดูเดี๋ยวดูว่าพวกเราจะคะแนนเท่าไหร่
ค่ะ
ประกาศผลหรือยังนะคะแนนของพวกเรา
ยังค่ะ
อย่าง ได้ยินข่าวว่าตกยกห้องว้า ได้ยินข่าวว่าผ่านเกือบเต็มมันยกห้องแล้วแต่ไม่อยากจะบอกว่าใครได้เต็ม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ค่ะคุณครูโซ่อยากจะฝากถึงคุณครูหรือผู้ปกครองและนักเรียนที่กำลังดูรายการนี้อยู่บ้างไหมคะ
จริงๆแล้วต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆคนที่เข้ามากดติดตามแล้วก็ เข้ามาพูดคุยกันจริงๆมันเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ต่างประเทศก็ใช้กันแต่ว่าในไทยมันก็ยังไม่ค่อยมีในการใช้ เพื่อเป็นการที่จะทำให้ดูว่ามันสามารถใช้ได้ ผมก็เลยทำให้ดูเลยแล้วกันว่ามันใช้ได้จริงๆแล้วมันได้ผล นะครับสำหรับคนที่อยากจะลองเอาไปใช้ ลองดูนะครับสนุกดีแล้วก็ถ่ายคลิปมา โชว์กันในโซเชียลด้วยสิ่งที่ผมทำเนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งซึ่ง นะครับก็ทำให้พวกท่านได้เห็นแล้วแหละแล้วก็ฝากถึงนักเรียนทุกคนนะครับจริงๆก็ถ้าเกิดคุณ เปลี่ยนกระบวนการวิธีการสอนและวิธีการเรียนของคุณเป็นแบบ ไม่ซีเรียสนะฮะคุณก็จะสามารถ ได้ความสนุกแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยครับ ครับ
ในมุมมองของดิฉันนะคะ คุณครูโซ่เป็นคนที่สอนสนุกค่ะทำให้พวกเราไม่เบื่อไม่เครียดค่ะ แล้วไม่อยากโดดเรียนด้วยค่ะ
จะโดดเหรอ
ไม่โดดค่ะ
จะโดดป่ะ
ไม่โดดค่ะ
กะจะโดดเลยใช่ไหม ไปโดดไป <laughs> นี่แหละครับเติมไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มี จะฝากบอกอะไรรายการไหมว่าจะเอาตัวเองไปเป็นดาราเป็นพิธีกรบ้าง ขอได้เลยนะเนี่ย ขอได้ดิอยากเป็นดาราไหมเหรอไหนใครว่าที่อยากเป็นดารามองไปที่กล้องเนี่ยไหนมาดิ
ก็
ไหนอ่ะโฆษณาตัวเองนี่อยากเป็นดาราเป็นยังไง รอๆนะ ฮึบมาเข้ามาในฟิล์ม มา เร็วๆดิ อ่ะมาตรงนี้ บอกรายการเขาสิว่าผมมีความสามารถอะไรบ้าง กดหน้าลงหน่อยกดหน้าลงหน่อย ครับมีความสามารถยังไงครับ โอเคครับเต้นครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ไหนคนหนึ่งที่มันอยากเป็นดาราวะนี่ไงนี่ไงนี่ไง
หนูค่ะ
ฝากเอาไป train ด้วยนะฮะเด็กพวกนี้มันอยากเป็นดารากันทั้งนั้นตอนนี้ก็คือต้องลำบากในการมา train พวกมัน แล้วก็เอาไปเลี้ยงดูแทนด้วยนะครับขอบคุณมากทุกคนครับ
ค่ะในความ
อยากเป็นดาราไหมน่ะ
อยากครับ
บอกเขาดิ
เออ บอกไง
บอก
คัดก่อนคัดก่อน
หนูขอให้ ช่วยปั้นหนูให้เป็นดาราด้วยค่ะหนูอยากเป็นมากเลยค่ะ
มองไปที่กล้องไปที่กล้อง อ๋อเป็นดาราเป็นดารานะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคโอเคเอาคนนั้นน่ะ
คัด
คัดทำ
ก็ช่วยผมเป็นดาราชื่อดังเลยครับ ก็อยากเป็นตั้งแต่อนุบาลแล้วตอนนี้ยังไม่ได้เป็นแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ขอบคุณครับ
ครับ อ้าวสำหรับคนคนนี้ อยากเป็นเขาด้วยเหรอ เป็นคนปกติก่อนไหมลูก เป็นไหม
สวัสดีครับ
เราก่อน โอ้โห
ผมอยากเป็นดาราครับอยากเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เนี่ย
โตมานี่ก็ สภาพทรุดโทรม แต่ผมอยากเป็นเนี่ย ไม่รู้จะเป็นได้หรอดำก็ดำ ครับอยากเป็น
เอาคนนี้ต่อไม่ต้องคัดเลย
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ ก็อยากใฝ่ฝันเหมือนเพื่อนนะคะตั้งแต่เด็กแล้วก็ฝากด้วยค่ะ
ครับ
ติดต่อได้นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ID ไลน์ข้างล่างนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ยะค่ะ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากครับทุกคนสวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ